ใน
ลุง
มาแล้ว
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเด็กๆเตรียมหนังสือประวัติศาสตร์ขึ้นมาได้เลยเนาะ เราเรียนกันวิชาประวัติศาสตร์นะครับ ตอนนี้
ตาหนูงงมาก
งัวเงียมากเลยใช่ไหม <laughs> เพิ่งทานข้าวเสร็จใหม่ๆก็จะง่วงๆหน่อยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวเราจะรอเพื่อนอีกประมาณ3นาทีนะครับเนาะ3นาทีเนาะวันนี้ ไม่ยากไม่เยอะเนาะ <laughs> สวัสดีครับเคนจิ ไม่ยากไม่เยอะนะครับ เป็นการทำแบบทดสอบท้ายบทเรียนนะครับที่เราเรียนกันมา เมื่ออาทิตย์ที่แล้วเนาะวิชาประวัติศาสตร์นะครับ
หน้าที่เท่าไหร่คะครู หาด่านแค่สีดีกว่า
หน้าที่ 68 ครับหน้าที่68เนาะ วิชาประวัติศาสตร์วันนี้ เขียนอย่างเดียวคือเขียนกากบาทนะครับ โอ้ยใครวาดรูปเนี่ย โอ้โห
หนู
สวยมากเลย <laughs>
ดูว่าไม่ใส่ชุดนอน
ยังเพิ่งตื่นเหรอ
หนูไม่ได้เพิ่งตื่นแต่หนูใส่ชุดนอน
อ๋อตื่นนานแล้วแต่ว่ายังไม่ได้อาบน้ำมาสิแบบนี้ใช่ไหม นี่ <laughs> ว่าแล้วเชียว มีสมาชิกกี่คนแล้วเอ่ย9คนแล้วเนาะสงสัยยังทานข้าวไม่เสร็จ
คน
อีฟเอาหนังสือประวัติศาสตร์ขึ้นมารอเลยนะครับ เดี๋ยวนี้เราทำแบบทดสอบนะให้เด็กๆเปิดหน้าที่68นะครับ68นะ68เนาะ ให้เด็กๆอ่านข้อสอบรอไปก่อนก็ได้นะครับ เดี๋ยวครูจะทบทวนให้ นิดหน่อยเนาะก่อนที่จะ ทำแบบทดสอบนะครับ
สวัสดีครับครูครับ
สวัสดีครับสแตมสแตมเอาหนังสือประวัติศาสตร์ขึ้นมารอได้เลย เอาขึ้นมาเองครับ <laughs> เปิดหน้าที่68เลยแตม ครับ ว่าไงเอ่ยเมื่อกี้ใครเรียกคุณครูแว่วๆเปิดหน้าที่68เลยเนาะวันนี้เป็นการทำ
คุณลูกค้ายังไม่ต้องทำใช่ไหมคะ
ยังไม่ต้องทำครับหรือถ้าพอจะจำได้ก็ทำก่อนได้เลยเนาะ เดี๋ยวอีก1นาทีนะครับเนาะอีก1นาทีเดี๋ยวจะเริ่ม ทบทวนนะครับ ฟังครูทบทวนก่อนก็ได้นะ แต่ถ้าใครสามารถทำได้ก็ทำได้ก่อนเลยนะครับเนาะไม่เป็นไร สวัสดีครับตอนนี้มีกี่คนแล้ว13คนแล้วเนาะ ใครที่เพิ่งเข้ามานะครับเอาหนังสือประวัติศาสตร์ขึ้นมาเปิดหน้าที่68นะครับ เป็นแบบทดสอบท้ายบทเรียนนะที่เราได้เรียนกันไปแล้วนะครับ แต่เดี๋ยวคุณครูจะทบทวนให้ฟังก่อนนะครับหรือถ้าใครสามารถทำได้เนาะจำได้จำเนื้อหาได้ก็ทำไปก่อนได้เลยนะครับไม่เป็นไรเนาะ บ่ายโมง 5 นาทีแล้วเดี๋ยวเราจะเริ่มทบทวนเนื้อหาแล้วนะครับเด็กๆ
หน้าที่เท่าไหร่ครับ
68ครับเปิดหน้าที่68ครับ เอาเด็กๆเห็นหน้าจอไหมเอ่ย เห็นหน้าจอไหมครับ ที่ครูแชร์เห็นไหมเอ่ย วิชา
เห็นค่ะ
ประวัติศาสตร์นะครับเนาะตอนนี้เราอยู่กันในเรื่องของความเป็นมาของชาติไทยนะครับ และภูมิปัญญาไทยเนาะ อยู่ในหัวข้อของ บุคคลสำคัญนะครับความเป็นมาของชาติและภูมิปัญญาไทยเนาะ อยู่ในเรื่องของบุคคลสำคัญใช่ไหมของท้องถิ่นนะครับอ้าวท่านนี้ใครเอ่ยจำได้ไหมครับเนี่ยใครเอ่ย
ย่าโมค่ะ
ย่าโมเอาใครเขียนเล่นนะครับอ้าวร้อยละ10คะแนนนะครับร้อยละ10คะแนนเนาะ
ย่าโม
ย่าโมนะครับ หรืออีกชื่อเรียกหนึ่งก็คือท้าวสุรนารีนะครับอ้าวย่าโมเนาะอันนี้
อาสุรานารี
ย่าโมอยู่ที่ไหนจำได้ไหมครับ
โครา
<laughs> ย่าโมอยู่ที่ไหนเอ่ย
โคราช
โคราชนะครับหรือชื่อจังหวัดแบบเป็นทางการก็คือจังหวัด
สีมา ราชสีมา
นครราชสีมานะครับ
นครราชสีมาค่ะ
ย่าโมเนี่ยเนาะหรือท้าวสุรนารีเนี่ยเดิมเนี่ยชื่อโมนะครับอ้าวเป็นชาวนครราชสีมานะ หรือที่เรา เรียกกันโดยทั่วไปว่าจังหวัดโคราชนั่นเองนะครับบางคนก็อาจจะเคยไปมาแล้วด้วยเนาะ ทีนี้นะครับ วีรกรรมของย่าโมเนาะวีรกรรมของย่าโมนะครับหรือวีรกรรมของ ท้าวสุรนารีเนี่ยเนาะ ก็คือนะครับคุณหญิงโมนะครับถูกเจ้าอนุวงศ์นะครับจำชื่อไว้ดีๆนะครับคุณหญิงโมเนี่ยถูกเจ้าอนุวงศ์เนาะควาต้อนไปนะครับ ท่านจึงได้วางแผนกลอุบายเนาะให้ทหารลาวของเจ้าอนุวงศ์เนี่ยตายใจนะครับ แล้วก็เข้าโจมตีจนศัตรูเนี่ยพ่ายแพ้ไปในที่สุดนะ ทำให้สามารถป้องกันบ้านเมืองจากศัตรูได้นะครับ จึงได้รับโปรดเกล้านะจากรัชกาลที่4เนี่ยให้เป็นท้าวสุรนารีเนาะ จาก ย่าโมนะครับจากคุณหญิงโมเฉยๆเนี่ยเนาะ พอสร้างวีรกรรมนะครับที่เป็นคุณงามความดีให้แก่ประเทศชาติเนาะ สามารถป้องกันข้าศึกศัตรูได้เนาะเอาชนะข้าศึกศัตรูได้เนี่ยรัชกาลที่ 4 ก็เลยตั้งให้เป็นท้าวสุรนารีนะครับ คุณธรรมนะครับคุณธรรมที่ควรนำมาเป็นแบบอย่างเนาะ ก็คือความเฉลียวฉลาดนะครับในการวางแผนแก้ไขสถานการณ์ให้รอดพ้นจากภัยนะครับอันนี้ก็เป็นคุณธรรมที่ควรนำมาเป็นแบบอย่างเนาะเวลาเราเจอสถานการณ์ที่ จะทำให้ตัวเองเดือดร้อนใช่ไหมเราก็ต้อง มีความคิดนะครับเนาะวางแผนเนาะว่าจะทำยังไงให้ เรารอดพ้นมาจากสถานการณ์นั้นใช่ไหม ต่อนะครับ อนุสาวรีย์ของย่าโมนะครับหรือว่าอนุสาวรีย์ท้าวสุรนารีเนี่ยก็ตั้งอยู่ณประตูชุมพลนะครับจังหวัดนครราชสีมาเนาะถ้าใครเคยไปนะครับก็จะมีประตูเมืองโบราณใช่ไหมอยู่ใกล้ๆบริเวณนั้นด้วยนะครับ อันนี้ก็สรุปนะครับเรื่องราวของท้าวสุรนารีหรือว่าย่าโมก็คร่าวๆเท่านี้นะครับเด็กๆจำเนื้อหากันไว้ด้วยนะต่อไปคนที่สองนะครับท่านที่สองที่เราได้ศึกษาเนื้อหาไปคือใครจำได้ไหมเอ่ย คือใครครับ สุนอะไรเอ่ยสุนทรภู่เนาะ สุนทรภู่ใช
สุนทร่ภู่
สุนทรภู่นะครับเนาะอันนี้ก็สุนทรภู่เนาะ
ครูคะเปิดหน้าที่เท่าไหร่
เปิดหน้าที่68ครับแต่ว่าอันนี้ไม่มีในหนังสือเนาะอันนี้ครูทำสรุปเนื้อหามาให้นะครับสุนทรภู่เนี่ยเดิมชื่อภู่เนาะเดิมชื่อภู่เฉยๆนะครับ เกิดเมื่อวันที่26มิถุนายนเนาะ ปีพุทธศักราช 2329 นะครับอันนี้ก็เป็นวันเดือนปีเกิดของสุนทรภู่นะครับ แล้วก็ถึงแก่กรรมนะครับหรือก็เสียชีวิตนั่นเองนะเมื่อปีพุทธศักราช 2398 นะครับรวมอายุได้69 ปีเนาะต่อมาเนี่ยวันที่ 29 มิถุนายนของทุกปีเนี่ยก็ได้กำหนดให้เป็นวันสุนทรภู่นะครับ ในวันสุนทรภู่เนี่ยเด็กๆก็อาจจะได้ร่วมกิจกรรมเนาะถ้าเกิดเป็นสมัยก่อนสถานการณ์ปกติใช่ไหมก็อาจจะได้ร่วมแสดงเนาะร่วมแสดงเป็นอาจจะเป็น พระอภัยมณีเป็นนางเงือกอะไรแบบนี้เนาะเป็นนางยักษ์อะไรแบบนี้นะครับ แล้วก็จะได้อาจจะได้เขียนคัดลายมือบทกลอนต่างๆของสุนทรภู่เนาะ สุนทรภู่นะครับเกิดในสมัยรัชกาลที่หนึ่งนะครับเกิดในสมัยรัชกาลที่หนึ่งแล้วรุ่งเรืองในสมัยรัชกาลที่สองนะครับ แล้วก็ตกอับนะตกอับและออกบวชในสมัยรัชกาลที่สามนะครับ แล้วก็ได้กลับมารับราชการในสมัยรัชกาลที่สี่เนาะตำแหน่งสุดท้ายของสุนทรภู่เนี่ยก็คือพระสุนทรโวหารนะครับพระสุนทรโวหารนะ พระเนี่ยเป็นตำแหน่งเนาะเป็นบรรดาศักดิ์นะครับ ถ้าเปรียบสมัยปัจจุบันก็เหมือนยศอะไรแบบนี้เนาะไม่ใช่ว่าเป็นพระที่ออกบวชนะครับพระสุนทรโวหารวงเล็บผู้ก็คือชื่อผู้นั่นเองนะครับหมายถึงว่าพระสุนทรโวหารคนนี้เนี่ยชื่อผู้นะครับ ต่อนะครับเนาะ อุปนิสัยนะครับอุปนิสัยของสุนทรภู่เนี่ยเป็นคนเจ้าบทเจ้ากลอนนะครับก็คือชอบแต่งกลอนเนาะชอบแต่งกลอนมีความสามารถในการแต่งกลอนแต่งบทกวีอะไรต่างๆนะครับ อุปนิสัยที่ปรากฏอยู่ในผลงานต่างๆของสุนทรภู่อีกอุปนิสัยหนึ่งก็คือท่านเนี่ยชอบดื่มสุรานะครับ จนบางครั้งเนี่ยทำให้ตนเนี่ยเดือดร้อนเนาะ ต่อไปนะครับ
ครูเสร็จแล้ว
เอาเสร็จแล้วล่ะ เสร็จแล้วเสร็จแล้วพักได้เลยเนาะ ในปีพุทธศักราชนะครับ
เหรอ
2529 เนาะ องค์การศึกษาวิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมนะแห่งสหประชาชาติเนี่ยหรือที่เรียกกันว่ายูเนสโกนะครับได้ประกาศเกียรติคุณนะให้ท่านเป็นกวีเอกของโลกนะครับ เนาะก็เนื่องจากมีผลงานโดดเด่นนะครับมีงานประพันธ์มากมายเลยเนาะ แล้วก็เป็นเรื่องที่สนุกสนานนะครับแล้วก็มีคุณค่าทางด้านภาษาทางด้านวรรณกรรมนะครับก็เลยได้รับการยกย่องเนาะให้เป็นกวีเอกของโลกนะครับ อ้าว พระอภัยมณีนะครับพระอภัยมณีก็เป็นผลงานของสุนทรภู่เนาะ เป็นผลงานชิ้นเอกของสุนทรภู่เลยนะครับได้รับยกย่องจากวรรณคดีสโมสรนะให้เป็นสุดยอดวรรณคดีไทยประเภทกลอนนิทานนะครับเนาะ อันนี้ก็เป็นประวัตินะครับโดยย่อเนาะของสุนทรภู่นะครับที่ครูสรุปมาให้นะ ทีนี้ ไปแบบฝึกหัดนะครับหน้า68นะครับหน้า68นะครับเดี๋ยวครูพาอ่านนะครับ เนาะใครสามารถทำก่อนได้ก็ทำก่อนได้เลย
ครูค่ะหนูเสร็จแล้วค่ะ
เอาเสร็จแล้วพักได้เลยนะเสร็จแล้วพักได้เลยเนาะตรวจสอบให้ดีนะครับเอาข้อหนึ่งนะครับ ถ้าต้องการไปสักการะอนุสาวรีย์ของท้าวสุรนารีนักเรียนต้องไปที่จังหวัดใดอันนี้ต้องตอบเองนะครับเอาอย่าบอกเพื่อนนะครับกอไก่ภูเก็ต ขอไข่นครราชสีมา คอควายนครศรีธรรมราชเนาะอ้าว
ครูขวัญหน้าที่เท่าไหร่อะคะ
หน้าที่68ครับนี่คุณครูมีเลขหน้าตัวเบลเลอร์ให้เลยเนี่ยเห็นไหมเอ่ย ตัวสีส้มเนาะ หน้าที่68นะครับ อ้าวทวนข้อหนึ่งนะครับถ้าเราจะไปสักการะเนาะอนุสาวรีย์ของท้าวสุรนารีเนี่ยนักเรียนจะต้องไปที่จังหวัดใดนะครับกอไก่ภูเก็ตขอไข่นครราชสีมาคอควายนครศรีธรรมราชนะครับเอาถ้ารู้แล้วก็กากบาทนะหน้า ตัวอักษรข้อคำตอบที่ถูกต้องเลยนะครับ อ้าวข้อ2นะครับ ท้าวสุรนารีเนี่ยมีชื่อเดิมว่าอะไรเนาะอ้าวกอไก่โม ขอไข่มา คอควายมีอ้าวเด็กๆจำได้ไหมเอ่ยเมื่อกี้คุณครูทบทวนเนื้อหาไปแล้วนะครับเนาะถ้ารู้คำตอบแล้วก็กากบาทเลยนะครับ ทันเนาะทันอยู่แล้วบางคนเนี่ยโอ้ยเกือบจะเสร็จแล้วใช่ไหม <laughs> ต่อไปนะครับ ข้อที่3นะครับเอาข้อที่3เนาะ ท้าวสุรนารีนะครับรอดพ้นจากการขวาดต้อนของใครนะครับเอาท้าวสุรนารีเนาะรอดพ้นจากการขวาดต้อนของใครนะครับจำได้ไหมเอ่ยกอไก่ เจ้าอนุวงศ์ กอไก่เจ้าอนุวงศ์นะครับ ขอไข่เจ้าวรวงศ์ คอควายเจ้าอภัยวงศ์นะครับ มีวงเหมือนกัน3ชื่อเลยเนาะจะวงไหนนะ ถ้ารู้แล้วนะครับถ้าคิดว่าข้อไหนถูกต้องที่สุดก็กากบาทครับหน้าตัวอักษรข้อนั้นไปเลยนะครับเนาะ มีใครไม่ทันบอกครูได้นะครับเนาะ อ้าวต่อไปข้อที่4นะครับอ้าวข้อที่4นะครับ ท้าวสุรนารีนะรอดพ้นจากกองทัพของเจ้าเมืองเวียงจันทร์นะครับได้ด้วยวิธีการใดเนาะเจ้าเมืองเวียงจันทร์ก็คือ เจ้าในข้อที่3นั่นแหละครับเนาะ เนาะท้าวสุรนารีนะรอดพ้นจากกองทัพของเจ้าเมืองเวียงจันทร์ได้ด้วยวิธีการใดนะครับกอไก่ ปลุกระดมให้ทุกคนลุกขึ้นต่อลุกขึ้นสู้นะครับ ขอไข่วางแผนให้ทหารลาวตายใจนะครับ อ้าวขอควายอ้อนวอนขอชีวิตจนได้รับการปล่อยตัวนะครับ ถ้าใครตั้งใจฟังที่ครูสรุปให้ดีๆนะครับเราก็จะ รู้ทันทีเลยนะครับว่าควรตอบข้อไหนเนาะ ถ้าคิดว่าข้อไหนถูกก็กากบาททับข้อนั้นไปเลยนะครับ อ้าวไปกันต่อแล้วนะครับต่อไปข้อที่5นะครับข้อที่5เนาะข้อที่5นะครับ ข้อที่5นะคุณธรรมข้อใด ของท้าวสุรนารีที่ควรนำมาเป็นแบบอย่างนะครับเอาคุณธรรมข้อใดของท้าวสุรนารีที่ควรนำมาเป็นแบบอย่างเนาะ กอไก่ ความเฉลียวฉลาด ขอไข่ ความอดทน คอควายความเมตตานะครับ คุณธรรมข้อใดนะครับ ถ้ารู้คำตอบแล้วก็กากบาทเลยนะครับเนาะ ทันไหมเอ่ยทันไหมเอ่ยโอ้ยเต้นใหญ่เลยสแตม <laughs> ต่อไปนะครับข้อที่6เนาะข้อที่6ข้อใดนะครับข้อใดไม่ใช่ลักษณะของบุคคล ที่ได้รับการยกย่องให้เป็นบุคคลสำคัญเนาะเอาข้อใดไม่ใช่ลักษณะของบุคคลที่ได้รับการยกย่องให้เป็นบุคคลสำคัญนะครับเอากอไก่นะครับ การบำเพ็ญประโยชน์แก่ชุมชนเนาะ อ้าวขอไข่นะครับเสียสละให้แก่บ้านเมืองเนาะ อ้าวขอควายมีฐานะร่ำรวยนะครับ ข้อใดไม่ใช่ลักษณะของบุคคลที่ได้รับการยกย่องให้เป็นบุคคลสำคัญเนาะ ถ้าเด็กๆคิดว่าข้อไหนถูกนะครับก็กากบาททับข้อนั้นกันไปเลยนะครับเนาะ เอาไปกันต่อนะครับนะ <laughs> มีใครไม่ทันไหมเอ่ย ต่อไปข้อที่7นะครับเอาข้อที่7เนาะ เราศึกษาประวัติบุคคลสำคัญ เพื่อประโยชน์ในด้านใดมากที่สุดนะครับ เราศึกษาประวัติบุคคลสำคัญเพื่อประโยชน์ในด้านใดมากที่สุดนะครับ กอไก่ เพื่อให้มีความรู้เพิ่มขึ้นเนาะ ขอไข่ เพื่อให้ทราบนิสัยส่วนตัวนะครับ เอาขอควายเพื่อเป็นแบบอย่างในการดำเนินชีวิตนะครับ เด็กๆก็เลือกตอบได้เลยนะครับเนาะข้อ7นะ อ้าวต่อไปทันไหมเอ่ยข้อ8นะครับข้อ8ใครไม่ทันบอกคุณครูนะครับ ข้อ8นะครับ การปฏิบัติตนของสุนทรภู่ในเรื่องใด ที่ไม่ควรนำมาเป็นแบบอย่างนะครับ การปฏิบัติตนของสุนทรภู่ในเรื่องใด ที่ไม่ควรนำมาเป็นแบบอย่างนะครับ กอไก่การเป็นนักเลงสุรา ขอไข่การเป็นคนเจ้าบทเจ้ากลอนเนาะ ขอควายการเป็นคนมีความอดทน เด็กๆคิดว่าข้อไหนก็กากบาททับข้อนั้นไปเลยนะครับ ต่อไปข้อที่9นะครับเอาข้อที่9แล้วนะครับวันนี้มีแค่10ข้อเนาะไม่เยอะไม่เยอะนะครับเอาข้อที่9นะครับ องค์การยูเนสโกนะครับได้ประกาศเกียรติคุณสุนทรภู่ในด้านใดนะครับ กอไก่เป็นผู้เชี่ยวชาญทางเทคโนโลยีนะครับ สุนทรภู่เป็นผู้เชี่ยวชาญทางเทคโนโลยีไม่เหยอ้าวขอไข่นะครับเป็นผู้เชี่ยวชาญทางการแพทย์ ขอควายเป็นกวีเอกของโลก คิดว่าข้อไหนก็ตอบข้อนั้นเลยนะครับ ต่อไปข้อสุดท้ายนะครับข้อสุดท้าย มีใครไม่ทันข้อไหนบอกคุณครูได้นะครับเนาะ ข้อสุดท้ายนะครับข้อ10ผลงานของสุนทรภู่นะครับ ผลงานของสุนทรภู่ประเภทใดที่เหมาะแก่การอ่านเพื่อบันเทิงมากที่สุดเนาะ ผลงานของสุนทรภู่ประเภทใดนะครับที่เหมาะแก่การอ่านเพื่อความบันเทิงมากที่สุดนะกอไก่สุภาษิตอ้าว ขอไข่นิทานเนาะนิทาน <coughs> คอควายบทเฮกลอมนะครับ <coughs> ข้อใดเนาะ ครับ <coughs> ถ้าใครทำเสร็จแล้วตรวจสอบให้ดีนะครับตรวจสอบให้ดีเนาะวันนี้มีเท่านี้นะครับอ้าวก็เตรียมตัวส่งมีใครไม่ทันข้อไหนไม่เอ่ย มีใครไม่ทันข้อไหนบอกครูได้นะครับ วันนี้ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับแป๊บหนึ่งวันนี้โอ้มีเวลาเหลือ เดี๋ยวครูขอถ่ายรูปรูปหนึ่งนะครับเนาะเดี๋ยวครูขอถ่ายรูปรูปหนึ่งนะครับอ้าวทำหน้าตลกที่สุดในชีวิตให้ครูดูหน่อยสิ อ้าวหนึ่ 1
ครูดูแป๊บนึงหนูยังไม่ได้เปิดกล้อง
2 เอาไม่ได้เปิดกล้องเหรออ้าว
ครูดูหนูไม่รู้พี่ขำไม่สูงเพราะหนูฟันหล่อแล้ว
อะไรอ้าว
คนต้องเปิดกล้อง
ขอหน้าที่ตลกที่สุดในชีวิตนะครับหนึ่งรูปนะครับเอา1 2 3แชะ <laughs> โอเคครับอ้าวเด็กๆพักได้นะวันนี้เนาะเตรียมตัวเรียนวิชาต่อไปนะครับ
ไม่ทันข้อแปดข้อแปดไม่ทันข้อแปดคุณครู
ข้อ 8ใช่ไหมเดี๋ยวครูอ่านข้อ8 ให้นะครับ
แชะใหม่ได้ไหม
<laughs> อ้าวเดี๋ยวแชะเผื่อไว้อีกรูปหนึ่งนะครับอ้าว แชะ <laughs> โอเคเดี๋ยวครูอ่านข้อ8ให้เพื่อนก่อนนะครับใครบ๊ายบายครับใครเสร็จแล้วสามารถออกพักผ่อนได้เลยนะครับเนาะ
ครูดูสวัสดีค่ะ ค่ะ
สวัสดีครับ
จะออกแล้ว สวัสดีค่ะคุณครู
สวัสดีค่
ครับ
ค่ะ
ะ
ครับสวัสดีครับอ้าวข้อ8นะครับเดี๋ยวครูกลับไปให้นะครับ
อย่าลืมทำอัลบั้มให้ด้วย
ไม่ลืมครับไม่ลืมเนาะ <laughs> อ้าวข้อ 8 นะครับ
ไม่เริ่มไม่เริ่มไม่เริ่ม
<laughs> ข้อ8นะครับ การปฏิบัติตนของสุนทรภู่ในเรื่องใด การปฏิบัติตนของสุนทรภู่ในเรื่องใดนะครับที่ไม่ควรนำมาเป็นแบบอย่างเนาะ กอไก่การเป็นนักเลงสุรานะครับ ขอไข่การเป็นคนเจ้าบทเจ้ากลอนเนาะ
ครู ไม่ดูข้อที่หนึ่ง
คอควายการเป็นคนมีความอดทนนะครับข้อใดที่ไม่ควรนำมาเป็นแบบอย่างเนาะ
ครูอ่านใหม่ได้ไหมอ่ะอ่านใหม่หมด
หาข้อหนึ่งเหรอข้อหนึ่งหรือข้อ8ข้อไหนอ่านใหม่เอ่ย
หนึ่งข้อ10บะครูข้อหนึ่งข้อ10หนึ่งข้อยาสายหนูจำไม่ได้
โอ้โห อ่านตั้งแต่ข้อ1ถึงข้อ10เลยนะโอ้
ไม่
อ้าว
น้องครูจะอ่านแบบไหนก็ได้
ค่ะหนูออกเลยนะคะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับใบบุญ
หนูจะอ่านถึงข้อ3ก็ได้
อะตอมถึงข้อไหนแล้วเนี่ย ครับ
มีแค่หนึ่งหน้าใช่ไหมครับ
มีแค่หน้าเดียวครับเนาะ พักได้เลยนะครับ เตรียมตัวเรียนวิชาต่อไปได้เลยนะครับเอามีใครไม่ทันข้อไหนอีกไหมเอ่ย
เสร็จแล้วออกได้เลยไหมครับ
ออกได้เลยครับต้นหมากใช่ครับ
เสร็จแล้วออกได้เลย ข้อที่ 3อ่ะครับคุณครู
<laughs> ครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ
หนูขอข้อที่3ถึงข้อที่10ได้ไหม
ข้อที่3ถึงข้อที่10เลยละโอ้โหไหนดูซิข้อที่3แป๊บหนึ่งนะ แสดงว่าไม่ได้ฟังเลยใช่ไหมเนี่ยตอง อ้าวข้อที่3แป๊บหนึ่งนะครับ
ไม่ได้ฟังที่ไหนเนี่ยกูก็เรียนสายแบบเนี้ย
อ้าว ข้อที่ 3 ทำหนึ่งข้อไหนอะ อ้าวข้อที่ 3นะ
ทันถึงข้อ3แล้วเนี่ยครู
อ้าวข้อ3นะท้าวสุรนารีรอดพ้นจากการกวาดต้อนของใคร กอไก่เจ้าอนุวงศ์เจ้าอนุวงศ์นะครับขอไข่เจ้าวรวงศ์ คอควายเจ้าอภัยวงศ์อ้าวใครเอ่ยใครเอ่ย
ครู ขอข้อเดียวข้อ10
ได้ครับได้เลยข้อ10นะครับ ถ้าไม่ทันข้อไหนบอกได้นะมีเวลาเหลือเยอะเนาะเอาข้อ10นะครับผลงานของสุนทรภู่ประเภทใด ที่เหมาะแก่การอ่านเพื่อความบันเทิงมากที่สุดนะกอไก่สุภาษิตขอไข่นิทานคอควายบทเฮกล่อม ผลงานของสุนทรภู่เรื่องใดที่เป็นชิ้นเอกนะที่คุณครูทบทวนให้ฟังตอนนั้นเนาะ เรื่องพระอภัยมณีนี่เป็น
ข้อที่9 หน่อยหนูไม่ทำข้อที่9ข้ออื่นหนูทำหมดแล้ว
อะไร แป๊บนึงแป๊บนึง อ้าวทำหมดแล้วล่ะแป๊บนึง พระอภัยมณีเนี่ยเป็น
ข้อ9 อยู่ข้อเนี้ยครู
อะไรครับเป็นสุดยอดของอะไรเลย จำได้ไหมเอ่ย
ข้อ9อยู่ข้างบนของข้อที่ 10
อ้าวข้อ 9 นะข้อ 9ข้อ9เนาะองค์กรยูเนสโกนะครับประกาศเกียรติคุณให้สุนทรภู่ในด้านใดนะ กอไก่เป็นผู้เชี่ยวชาญทางเทคโนโลยีอ้าวสุนทรภู่ เชี่ยวชาญทางเทคโนโลยีหรือเปล่าเอ่ย อาจจะกำลังเล่น iPhone อยู่ตอนนี้เนาะสุนทรภู่ ต่อไปขอไข่เป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านการแพทย์อ้าวสุนทรภู่เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการแพทย์ไหมเอ่ยอ้าวคอควายเป็นกวีเอกของโลกนะ
หนูต้องวิ่งมาเข้าเรียนเนี่ย ยังไงเลยหนูต้องรีบวิ่งมาเข้าเรียนเนี่ย
เอาตอบได้ยัง
ตอบได้แล้วโอ้
โอมได้คำตอบยังครับโอม
ยังไม่ได้
ยังไม่ได้ละเดี๋ยว
ได้แล้วข้อ10หนูยังไม่ได้ข้อ10หนูยังไม่ได้
ข้อ10ยังไม่ได้เดี๋ยวครูทวนตรงนี้ให้ฟังนี่เลยนี่ข้อ10นะครับ
หมดแล้ว
เห็นข้อสุดท้ายไหมข้อ10นี่พระอภัยมณีนะเป็นผลงานชิ้นเอกของสุนทรภู่เนาะที่ได้รับการยกย่องจากวรรณคดีสโมสร ให้เป็นสุดยอดวรรณคดีไทยประเภทกลอนนิทานอ้าว กลอนนิทานนะครับ
อ๋อ รู้แล้ว
ได้คำตอบหรือยังทีนี้อ้าวโอเค นะครับ
โอ้ครับสวัสดีครับ
ครับอ้าวตอบเสร็จแล้วใช่ไหม โอเคบ๊ายบายโอมอ้าวเจอกันใหม่นะครับวันเสาร์นะวันเสาร์เนาะ สวัสดีครับ
วันเสาร์ครูให้ทบทวนน้อยไหม
ใช่วันเสาร์ให้ทบทวนทั้งวันเลย เนาะ <laughs> ดีไหม
ครู อย่านะ
แม่คนอื่น
อย่า คืออย่า
คนอื่น20นาทีพอ คนอื่น20นาทีพออะตอมทั้งวันเลยเนาะ ดีไหม
ครู อย่า
<laughs> เอา2 วันเลยวันอาทิตย์ด้วยอะตอมอ่ะ
หนูก็อดเล่นกับเพื่อนพอดีตอนบ่ายอ่ะ
<laughs> เออ2 วันเลยวันอาทิตย์ด้วยอะตอมอ่ะเนาะอืม
โอ้อ่ะ
อ่าโอเคเจอกันวันเสาร์อะตอม <laughs> สวัสดีครับ
ไม่
อืม
แม่
<laughs>
สวัสดีค่ะหนูอยู่เป็นเพื่อนครูก่อนนะ
ครับ
อยู่เป็นเพื่อนคุณครูกองครูเหงา
<laughs> ครูจะไปแล้ว <laughs> อืม
เหลือกันแค่3 คนเองครูอยู่กันก่อน
อยู่กันก่อนนะ เรียนไม่เหนื่อยนะหึ เดี๋ยวเตรียมตัวเรียนกับ teacher อีกนะ
เนี่ยมีใบบุญอยู่เนี่ยใบบุญน่ะ
ใบบุญเขาออกไปตั้งนานแล้ว <laughs> อ่า
ยังครู
ไม่เขาปิดหน้าจอไปตั้งนานแล้วเนาะเจอกันใหม่ตอมเจอกันวันเสาร์
มั่ว ตอนแต่เขายังไม่ออกครู
<laughs> ครับไปแล้วนะครับ
บ๊ายบายเพื่อนๆสวัสดี
บายครับสวัสดีครับ
ยังไม่มีเพื่อนๆแล้วเนี่ย
<laughs>
เดี๋ยวก็3 คนเอง
อืม